สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆ เช่นเดิมกับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราว ความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ เราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เป็น สมาชิกพูดคุยเวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่อาคาส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้ ไม่สบายใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ความอึดอัดนะคะ ภายในจิตใจบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่มันสับสนคำตอบที่อยากรู้ นะคะ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ ปิดรับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปิดรับจองนะคะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมาแจ้งให้ทราบวันที่ สิบสาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบสี่ สี่เนาะ เพราะว่า สิบสาม ปิดวัน ปิดรับจองวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดรับ อีกครั้งก็จะแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะคะ โอเค เช้าวันนี้นะคะ เรามากับอากาศดีนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ อากาศดีจริงๆ เพราะช่วงนี้ฝนตกแล้วก็พายุเนอะนะคะ ดังนั้นเรามาดูข่าวดีนะคะ ที่จะมาดั่ง พายุโซนร้อนนะคะ แหม พายุโซนร้อนหรือพายุหน้านี้นะคะ มันจะเป็นข่าวดีอะไรแบบไหนนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เช้าๆแบบนี้เราก็มาเช็คพลังงานนะคะ มาฟังอะไรดีๆที่มีความสุขกันดีกว่านะคะ เราจะเจอสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน แต่สิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะชีวิตของเราเมื่อไหร่นะ เราสู้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว เมื่อไหร่ผล บุญ แหมออกมาเลยทีเดียวนะคะ เมื่อไหร่ผลบุญหรือสิ่งที่เราทำจะประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง แน่นอนค่ะ หนึ่งเหรียญออกมาคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อาจจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาได้รับเงินนะคะ ได้รับของขวัญการ offer การดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมนะคะ ราชินีเหรียญเป็น ธาตุไฟนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ คุณเป็นคนเก่งสวยนะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว active ตัวเองมากๆเลยนะคะ ทำงานเก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกภาพดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน เก่งในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการที่จะทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณรัก คุณชอบ แล้วคุณลุย คุณจะได้งานได้เงินนะคะ ได้สิ่งที่ต้องการนะคะ โชคดีกำลังจะเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของเงินนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะ ได้แบบ การอาจได้จ็อบหรือว่าได้บางสิ่งบางอย่างที่ทำแล้วให้ได้เห็นเงินได้รับเงินนะคะ เป็นเงินที่แบบไม่ใช่โชคลาภอะค่ะ เป็นเงินที่แบบ อาจจะไม่ได้ใช่การเสี่ยงดวงเสมอไปนะคะ เป็นโชคลาภในเรื่องของการทำงานเราได้เงินจริงๆนะคะ การได้ขายของออนไลน์แล้วก็มีลูกค้าเข้ามานะคะ ที่จะสั่งออเดอร์อะไรแบบนี้นะคะ เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้หาอะไรใหม่ๆทำด้วย มีโอกาสที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริงๆนะคะ หนึ่งเหรียญขึ้น ก็จะมีโชคลาภในเรื่องของการได้รับนะคะ การ offer ดูแลโชคดีเรื่องของการเงินนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ไพ่ออกมานะคะ โชคดีของคุณค่ะ ที่จะมาดั่งพายุโซนร้อนเลยทีเดียวนะคะ ว้าว เด้งออกมาสองใบนะคะ ราชินีไม้เท้าธาตุไฟคุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ นะคะ เป็น ผู้นำนะคะ เหมือนกัน บางอย่างเราจะต้องเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วได้เงินมา เหนื่อยแล้วได้งาน เหนื่อยแล้วได้สิ่งที่มีความสุข มันจะจีรังยั่งยืนกับเรา แล้วมันจะคุ้มคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มันจะเหนื่อยแบบมีความสุขนะคะ The Sun นะคะ สิ่งสวยงามกำลังจะเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ดีและมีความสุข นี่คือไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่สำรับใหญ่ใน Major Arcana เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการกำเนิดเกิดใหม่ในทุกๆเรื่องที่ที่ต้องการความสุข ความสบายใจ สิ่งที่รอคอยนะคะ มันจะมีความแฮปปี้และมีความสุข หวังว่าวันนี้ทุกคนตื่นมานะคะ จะรู้สึกดี มีความสุข อยากฟังเพลง อยากทำนู่นทำนี่ รู้สึกมัน active เหลือเกินวันนี้นะคะ แต่บางท่านถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยใจหรือว่าท้อแท้อะไร ฮึบขึ้นมาค่ะนะคะ ฮึบขึ้นมาเปิดเพลงที่อยากที่จะฟัง ทำอะไรที่อยากจะฟังนะคะ ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ตามใจเรานะคะ ว่าเราจะทำอะไร ว่าเราจะว่าเราจะเดินไปทางไหน คิดจะทำอะไร The Sun สิ่งสวยงามที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น การประสบความสำเร็จ การได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ การได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เรามาดูซิว่าได้อะไรอีก ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนกับจะมีเรื่องโชคดีเรื่องเงินเข้ามา การได้รับของขวัญ The Emperor นะคะ คุณอาจจะได้ ได้รับโอกาสนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ารอคอยโอกาสอยู่นะ รอคอยโอกาส รอได้งาน หรือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะได้ รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือ ที่เข้ามาแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ หรือบางท่านรองานนะคะ รองานรอการเปลี่ยนงาน เริ่มต้นงานคุณอาจจะได้ คุณอาจจะได้หัวหน้างานหรือคนที่เป็นหัวหน้าเป็นคนในองค์กรที่เป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ อยู่ในองค์กรของคุณเป็นผู้นำในเรื่องของการงานให้หรือเป็นผู้ชายนะคะ The Emperor ผู้ซึ่งเป็นคนที่หัวหน้าที่ใหญ่กว่าอะไรแบบแบบนี้นะคะ ได้งานที่ดีได้องค์กรที่ดีได้เจอผู้คนที่ดีแล้วก็มีความสุขในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักจะเกิดเหมือนการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของการพบเจอการออกเดทกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำขึ้นไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็น คนที่ ดูเป็นผู้ใหญ่โตกว่าวัยของเขานะคะ จริงจังในเรื่องของ ของชีวิตนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะ เขาต้องการหาความสัมพันธ์แบบจริงจังจริงๆ ต้องการหาความสัมพันธ์แบบมีความสุข และเป็นความสัมพันธ์แบบจับต้องได้ เพราะตัวตนของเขารักคือรักใช่คือใช่ จะแสดงออกในเรื่องของการกระทำที่แสดงออกตรงๆทำอะไรตรงๆ เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ ในหน้าที่ทำงานก็ดูจริงจังดูขึงขัง การบริหารการจัดการผู้คนนะคะ ก็จะดูตัดสินใจอะไรได้ได้เป็นอย่างดีชัดเจน แต่เวลาที่ออกมานะคะ เดินทางออกมาหรือว่าอยู่คนเดียว เป็นคนที่ชอบฟังเพลง รักดนตรี ชอบเสียงดนตรี มีความสุขกับตัวเอง รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีโอกาสได้ออกเดทด้วย มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ ราชาเหรียญธาตุดินนะคะ ตัวตนของเขาคุณจะได้พบเจอ เป็นได้ทุกธาตุ เป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว อย่างที่บอกค่ะ แล้วก็เป็นเป็นระดับผู้นำขึ้นไป ถึงแม้ไม่ไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองค่ะ มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีความเงียบ ขี้หึง ขี้หวง เก็บทุกรายละเอียด จะทำอะไรต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ การคุย การพูดนะคะ และด้วยด้วย energy พลังงานของคุณแล้ว คุณจะเป็นสาวที่เก่งมาก มีความใจร้อน ใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก บางทีไม่ได้ดูเหตุผลของคนอื่น ก็ทำให้รู้สึกว่าบางครั้งที่คุณตัดสินใจหรือว่าคุณทำอะไร มันจะทำให้คนรอบข้างบางใครบางคนเสียใจ รู้สึกเสียใจอะไรแบบนี้นะคะ และบางทีคุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับตัวเองที่ตัวเองพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป เพราะฉะนั้น ควบคุมอารมณ์ของตัวเองมีเหตุและผลให้มากๆ เพราะว่าคุณจะเจอความรักที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆกว่าคุณ มีเหตุและผลมากๆกว่า และก็เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณนิ่งขึ้น จากคุณที่ใจร้อน ทำอะไรใจร้อน พูดปุ๊บทำปั๊บ แอคทีฟ ทำเลยไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แต่เขาคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกช้าลงนะคะ ชีวิต slow life ลงนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ดี ทำให้เราได้อยู่นิ่งสติกับตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจอะไรได้ เอ่อ ไม่วู่วามมากเกินไป เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะคะ มีเหตุผลมากขึ้นนะคะ แต่ในที่ทำงานคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ เก่ง มีความสามารถตัดสินใจได้ดี แต่บางครั้งถ้ามีอะไร เอ่อ บางอย่างที่ ที่เหมือนกับว่าคุณไม่โอเค คุณก็อาจจะตัดสินใจอะไรหรือพูดอะไรทำให้บุคคลรอบข้างเสียใจนะคะ แต่ แต่ทุกอย่างโดยรวมคุณเป็นราชินีไม้เท้าที่เก่งอยู่แล้วนะคะ สวยและเก่งอยู่แล้ว ทุกคนยอมรับอยู่แล้ว แต่บางที ความเห็นส่วนตัวของตัวเองหรือว่าสิ่งที่พูดไปมันอาจจะทำให้ใครบางคนรู้สึกว่า เสียใจนะคะ เสียใจเนาะ แล้วคุณก็อาจจะเสียใจกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน อัศวินถ้วย คุณจะถูกใครบางคนจีบนะคะ เดินเข้าหาแสดงความรักความโรแมนติกแบบที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอบอุ่นจิตใจดีดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ แต่พอเขาอยู่ใกล้คุณแล้วก็เขาจะรู้สึกว่าอยากที่จะเดินตามหัวใจนะคะ ไม่อยากที่จะ เขาจะค่อยๆจีบอะค่ะ ไม่อยากให้คุณได้รู้สึกว่าจีบอะไรที่รวดเร็วเกินไปทำให้คุณรู้สึก ไม่ปลอดภัยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเจอใครเข้ามาสารภาพความรู้สึกด้วย หรือว่าเจอใครเข้ามาจีบคุณแบบโรแมนติก ค่อยๆจีบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว หรือว่าคุณกำลังที่จะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ นะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ The Lovers ความรักเข้ามานะคะ เป็น The Lover จริงๆที่คุณกับเขามีความแตกต่างกัน เขาอาจจะต่างชาตินะคะ ผมสีบลอนด์ ผมสีขาว คุณเป็นผมสีดำนะคะ เป็นสาวสวยและมีเสน่ห์ คุณกับเขามีบุคลิกที่เหมือนกันนะคะ คือมีความละม้ายคล้ายกันมากๆเลย มีความเหมือนกัน ถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ มีความผูกพันรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคย เหมือนกับว่าเราคอยกันมาแสนนาน หรือเป็นอะไรที่ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ เขาคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ เข้ามาเดินหน้าความสัมพันธ์ คือทำให้คุณกับเขาเป็นคู่รักกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีที่ได้เจอเขาคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีที่ได้รู้จักคนระดับนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง มีทรัพย์สิน มีหน้า มีหน้ามีตานะคะ บางท่านอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่ามีลูกติดนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้ เขาคนนี้นะคะ มีความเป็นคนขี้เล่นนะคะ บางทีขี้เล่นเหมือนเด็กๆอยู่ แต่บางครั้งก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยความที่มีความเป็นผู้นำ องอาจมาดมั่น สี่ไม้เท้าเด้งออกมาเอง นี่คือการได้ แต่งงานนะคะทุกคน มีเรื่องราวดีๆ ความสุขสมหวังนะคะ คือ The Lovers ขึ้นคู่กับการแต่งงานนั่นคือ ถ้าใคร ถ้าใครได้งานนะคะ คุณจะได้รับโอกาสได้ ได้ทำงาน หรือใครรอคอยการโปรโมทนะคะ รอคอยการโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นระดับสูงอีกนะคะ หรือได้งานที่แบบ อัพเลเวลของตัวเองนะคะ ขึ้นไปอีกเลย นั่นคือสิ่งที่ดีๆมากๆ และเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอคู่รัก ความรักที่เข้ามาทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีๆ การได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่ามัน มัน มันมีความสุขมากๆ แล้วมันเข้ามาโดยที่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆ energy พลังงานของคุณนะคะ จะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกว่า จะ จะไขว่คว้าหัวใจคุณได้ไง บางทีเขาก็ลังเล คิดมากหาวิธีนะคะ ที่จะจีบคุณที่จะเข้าหาคุณ เก้าเหรียญ เพราะว่าตัวตนของคุณเพียบพร้อมและดูดีทุกอย่างนะคะ มีทั้งหน้าที่การงานการเงินที่ดี เป็นสาวสวยเก่ง เป็น working woman ด้วย เป็นคนที่ชอบแต่งตัว มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใคร mix and match เป็นคนที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมมากๆ แต่งตัวก็ชอบแต่งตัวอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ถ้าใครหาโอกาสเรื่องของการงานทำงานอยู่ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอในสิ่งที่ชอบ อยากที่จะได้ทรัพย์สินความมั่งมีมั่งคั่งได้ความรักได้ขยับสถานะ เอ่อ เอ่อ หน้าที่การงานเนาะ ขยับ เลื่อนตำแหน่ง คุณก็จะต้องมี จะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ในบางท่าน แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้า อยากที่จะหางานเสริมนะคะ พัฒนาตัวเอง อยากที่จะทำอะไรเพิ่ม จะมีโอกาสที่ได้งานเสริมขึ้นมา เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ต้องการ การได้ มีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เจอความรัก ได้พบความรักด้วยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆเลยนะ ไพ่วันนี้นะคะ คุณจะเจอคู่ที่ ที่โรแมนติกมากๆเลย คือความรักความโรแมนติกกำลังจะเข้ามา ขอ Oracle Card สำหรับนี้เป็นทางออกของ ข่าวดีในวันนี้สำหรับไพ่ทารอตทั้งหมด สิบเอ็ด ใบค่ะ Letting go ไปต่อค่ะนะคะ อย่ายอมแพ้ enjoy กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เดินตามกับเสียง เสียงแล้วก็ความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขมันโฟลว์มันอยากเดินหน้าไปแบบนี้มันคือสัญญาณที่ดี แต่อะไรที่เป็นสัญญาณที่แบบเฮ้ยรู้สึกแย่รู้สึกติดกับความรู้สึกนิ่งก่อน คิดก่อนจะเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ และแน่นอนค่ะไพ่ทั้งหมดออกมามันไปต่อได้ ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของนางฟ้ากันค่ะ ข่าวดีของทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าไพ่บอกว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น คุณจะมีอะไรดีๆเข้ามา ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามา ได้มีโอกาสได้งานใหม่ที่เป็นงานที่ อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปแบบนี้ ก็ต้อง หาโอกาสนะคะ เรียนรู้แล้วก็ภาคเพียรด้วย ไม่เช่นนั้นบางทีมันก็จะไม่ได้มีโอกาสนั้นหรือว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ Not the right time นะคะ ในช่วงเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ Helpful people นะคะ ทำบุญนะคะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะดีกว่าอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อไว้นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดี แต่พอเวลาที่ดีเข้ามาแล้วก็ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เขามี มีองค์กร มีอะไรที่ต้องดูแลเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ความรักรอคุณอยู่ มันจะเข้ามาในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่า ไม่ทันได้ตั้งตัว A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ที่คุณจะได้พบเจอ หนึ่งปีนับจากนี้ คุณจะรู้สึกว่าได้สุขสมหวังกับความรัก และก็หน้าที่การงานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ ใครที่แพลนอะไรอยู่นะคะ ทำไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะหลังจากนี้หนึ่งปี คุณจะได้ประสบความสำเร็จได้สิ่ง ได้เจอสิ่งที่คุณต้องการนะคะ A year from now หนึ่งปีหลังจากนี้ขอให้ทุกคนได้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย อย่างน้อยต้นปีหน้าก็ได้อะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เราจะรู้สึกว่า แอคทีฟกับสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ได้พบเจอกับคนที่คุณต้องการ ได้ออกเดทกับความรักความสัมพันธ์นะคะ บางท่านอาจจะ คืออาจจะสิ้นปีนี้นะคะ หรือภายในปีหน้าเลยก็เป็นไปได้ บางท่านก็อาจจะหนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงจังหวะชีวิตของเรา ความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โชคชะตานำพาแล้วก็หมุนไปในทุกๆวันนะคะ คุณจะเจอสิ่งที่มีความสุขและดีที่สุด October ค่ะ July Happiness ความสุข ความสมหวังจะเข้ามา ตอนนี้ขอให้มีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุด Money Pass เห็นไหมคะ Money Pass เห็นไหมคะ คือเงินอยู่ตามทางเลย เพราะฉะนั้นเงินจะเข้ามาหาทุกคนนะ ใครต้องการเงินอย่างที่บอกค่ะ จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานทำเงิน ที่จะทำให้คุณรู้สึกสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เงินอยู่กับอยู่ทุกที่ทุกทุกที่เลย เพราะฉะนั้นขอให้คิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะคะ เราจะรู้สึกว่า manage ได้ heart คุณจะเจอความรัก คุณจะเจอหัวใจที่เขาอยากที่จะดูแล support คุณนะคะ ขออีกสัก สองใบ success ค่ะ การประสบความสำเร็จนะคะ ได้ ได้พบเจอกับสิ่งที่ต้องการ ได้ความสุขสมหวังนะคะ ขอสีเขียวอีกสักใบอยู่ไหนเอ่ย ความมั่งคั่ง นี่คือคุณจะได้ คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเงิน มีทรัพย์สิน มีรถ มีบ้านอย่างที่คุณต้องการนะคะ ในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่มันเข้ามาบางทีมันเข้ามาแบบโหมกระหน่ำในไม่ทันได้ตั้งตัว พอเมื่อเราที่รู้สึกว่า ต่อสู้กับชีวิตอยู่นะคะ เร่งหาเงินหางาน รู้สึกทำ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  พอวันหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แล้วว่าประสบความสำเร็จมีเงินไปไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ละ มีทรัพย์สินมีบ้านขึ้นมาซื้อบ้านได้ซื้อรถได้ ซื้อสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ มันรู้สึกมันภูมิใจ มันเร็วเหลือเกิน มันหายเหนื่อยนะคะ ทุกคนนี่คือ พลังงานของ คลิปวิดีโอนี้ Marriage ค่ะ และก็การแต่งงานก็มานะคะ การแต่งงานการมั่นหมายก็มานะคะ ชีวิตของคนเราต้องมั่นคงก่อน หน้าที่การงานการเงินของเรามั่นคงก่อน แล้วก็ความรักก็จะเข้ามาในช่วงจังหวะที่เราประสบความสำเร็จ หรือเรามีความสุขในแบบฉบับของเรา การแต่งงานก็จะเกิดขึ้น ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าสี่ไม้เท้าก็ขึ้นนะคะ เพราะคุณเป็นเก้าเหรียญ คุณขาดเหรียญเดียวเท่านั้น คือความมั่งคั่ง ความรัก แล้วก็รักแท้ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ไพ่ สวยที่สุดเลขสิบค่ะนะคะ เลขสิบคือการได้ ได้เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง การประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดี สิ่งที่ใหม่ๆ คุณจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ October บางท่านอาจจะมีข่าวดีในเดือนตุลาคมก็เป็นไปได้นะคะ ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้น บางอย่าง จะเกิดขึ้นได้ ด้วยความที่เราดึงดูดเข้ามา ด้วยความที่เราเสน่หา เราเพรียกหา เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินทองรถหรือว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องการอะไร เราจะได้แบบนั้น แต่เราจะต้องทำด้วยนะคะ มีกระบวนการทำขวนขวาย ภาคเพียร แล้วก็พยายามที่จะให้ได้มานะคะ สร้างทรัพย์สิน สร้างสมบัติ สร้างงาน สร้างเงินนะคะ เก็บเงินของเรา ให้แบบ ให้วันหนึ่งในวันข้างหน้าเราจะได้มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ได้ป้องกันตัวเองจาก สิ่งที่ เสี่ยงต่างๆนะคะ เพราะขนาดโควิดก็ยังอยู่กับเรา สาม ปีเลย กว่า สอง ปีก็ยังแย่มากๆนะคะ บางท่านตกงาน บางท่านเจออะไรต่างๆมากมายนะคะ บางท่านก็เป็นวิกฤตก็เป็นโอกาสนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยเราจะต้องใช้วันนี้เริ่มจากวันนี้ไปนะคะ สร้างตัวเองให้มีความมั่งคั่ง ให้มีเงินถ้าภายข้างหน้าอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราจะได้มีเงินตรงนี้คอย support เรานะคะ เวลาที่แบบเราล้มนะคะ มีเงินเก็บไว้นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้น และความรักค่ะ ก็จะเข้ามาหาคุณด้วยวันที่คุณยุ่งมากๆ แล้วก็มาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ นี่คือข่าวดีนะคะ ที่ จะมาดั่งพายุโซนร้อนเลยจริงๆ สวยงามมากๆค่ะทุกคน การประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ความสุขภายในใจที่เราต้องการ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองก่อนนะ ความรู้สึกความสุขจิตใจที่ดี มีแรงดึงดูดให้มากๆ กระตุ้นและก็ active เสมอ วันนี้ทุกๆคนสวยแล้วก็น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ คุณผู้ชายก็เท่ดูดีในทุกๆวันนะคะ ออกไปทำงานอย่างยิ้มแล้วก็มีความสุขกับตัวเอง และนั่นจะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ทำบุญในการช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ ให้ปันน้ำใจกับผู้คนเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะเราทำอะไรไม่หวังสิ่งตอบแทน มันจะเกิดผลบุญกับเรา ในทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเรื่องอย่างที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ